มาพี่น้อง กินข้าวกินปลา ผัดผักรวมมิตร เอาแม่ไอแม่อัดคลิปอยู่นะ เอาเอา
นั่งไหน
ก็เอาดอกไม้ขึ้นมาตั้งทำไมตรงที่นั่งไม่มี
โอ้ยเอาออกได้อยู่มันออกก็ได้ เอา
เพื่อนไม่เหมือนตูด
อะไรตอง
ไม่กวาดไม่กวาด ตูดออก กวาดนั่ง
แม่เลย
อืม
ดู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 
อ๋อนี่นี่ กินมัวแต่เรื่องเอาผักผัก
แล้วไข่ดาวหนูอะ
ไข่ดาวให้มัน
ผัดผักนี่แหละตองไข่ดาวทุกวันทุกวันในแก้มป่องแล้ว
ไม่จบนะ อยากทำหลายรอบใช่ไหมแล้วแต่
ว่าขวดน้ำมาตั้งไว้ทำไมตรงนี้ล่ะ
ไม่รู้อะ นี่ผัดผัก
ตรงที่ว่างมีเยอะแยะ
อืม
โอ้ยจะเป่าแห้งหลาย นี่ ผักไอ้บรอกโคลีก็มีว่าบรอกโคลีโคลีก็มีผักกาดมีแต่ของมีประโยชน์นั่นเลยนี่
ไม่มีเห็ดเลย
เห็ดอยู่ข้างล่างหาเอาอันนี้เอา
เนี่ย
อยู่ไหนบ้างเห็ดนี่ไงเห็ดเนี่ย เนี่ย
อืมเห็ด
เอาเห็ด
อืม
อืมมันจะยกเล่นนะตอง
สะอาดไม่เป็นไร
เอาดาบไม่เช็ด มัวแต่ยกเล่นไง
มาพี่น้องมาบ้านนี้กินข้าวแรกน้ำกัน เอฟซีเอาไปยังโทรศัพท์มันก็ดับดูแท้เป็นอีหยัง
ดับกับทายอยู่ด้วยล่ะ เอาเบิ่งแบบเหมือน ดับกับลั่นตัวเห็นเขา กล้อง
เนี่ยไปแค่ลงแค่รถนี่มิแต่ผักมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยกินบ้างสิ ของมีประโยชน์
อืม
เปลี่ยนเมนูกินบ้างสิ
โห
อยากเฮ็ดหลายรอบก็แล้วแต่เอา
มันคืออะไรอะ
ถั่วลันเตา
อืม
ข้าทำแป้วไข่มา
เออ เดี๋ยวค่อยกินรอบดึกจะเอาน้ำ อืมคือหมู
ไม่ไงเห็ด
อืม
อืมเห็ด เนี่ยคอรี่
ปลาครี
อืม เอาหน่อไม้ฝรั่งมีอยู่สิบกอว่ะเก็บขายตลอดปีไปแล้วว่ะ
อืม
อืม สองทีไม่จอง
มีแต่หวานฉ่ำไม่ได้แพ้ น้อยฝรั่งอร่อย
ไหนอะ
มีประโยชน์ก็นี่ไงแท่งยาวๆเนี่ยน้อยฝรั่งอ่ะ
เนี่ย
อืมอืมแครอทน่ะกินเลยแครอทน่ะ
ตอนนี้ตรวจหมดแล้วบ่ลอรี่
เนี่ยผัก
หืม
ฮะ
ลอรี่ตรวจหมดแล้วบ่
เปิดมาแล้ว ถูกสองใบเนี่ย
อร่อยอ่ะ ได้ยินไหมอะ
หืม
ได้ยินไหม
รู้ไม่ได้ฟัง อืม เราสับอัดไม่ได้เลย คลิปนี้แค่นี้จ้าเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเต็งตอง ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ